ทำไมอยู่ดีเราสองคนวัยรุ่นมาเปิดข้าวผัดอเมริกันเด็กยุคนี้อาจจะแบบเฮ้ยงง ข้าวผัดอเมริกันเดี๋ยวถามเบสเลยไปอเมริกามีไหม
ไม่มี
ไม่มีข้าวผัดอเมริกัน
ไม่มีเพราะมันคืออาหารไทย
และข้าวผัดอเมริกันเนี่ยที่อเมริกาไม่มีแล้วมันมีที่มายังไงอะเดี๋ยวใครเล่าเลย คิวยาวมากออนไลน์โซเชียลมีเดียเป็นไวรัลทุกคนลงเรื่องข้าวผัดอเมริกันของที่นี่ แทน EP นี้เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าย่านที่ happening ที่สุดในตอนนี้คืออารี Neighborhood และนอกจากกระแสอารี Neighborhood เชื่อว่ามีอีกกระแสนึงที่หลายคนคงเห็นในโลกออนไลน์เป็นไวรัลเรียกว่าเปิดไปตรงไหนก็เจอนั่นก็คือ ข้าวผัดอเมริกัน และนี่ก็คือผู้อยู่เบื้องหลังเทรนด์ที่กำลังมาแรงตอนนี้ข้าวผัดอเมริกันสวัสดีครับแนะนำตัวก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวเลย
ผมณัฐนนท์สิทธิปัญญาพัฒน์ชื่อเบสนะครับ
ครับผมยุทธนายพิมพ์โสภาชื่อนิวครับ
นิวกับเบสเป็นเจ้าของร้านอะไร
ข้าวผัดอเมริกัน Lucky's Hungry ครับ
ก่อนอื่นเท้าความก่อนทำไมอยู่ดีเราสองคนวัยรุ่นมาเปิดข้าวผัดอเมริกันเพราะข้าวผัดอเมริกันจริงๆแล้วเด็กยุคนี้อาจจะแบบเฮ้ยงงทำไมถึงเป็นข้าวผัดอเมริกัน
จริงๆผมก็อายุ30กว่าแล้วเนาะมันก็
เกิดทันเราเกิดทันตอนเด็กๆกินข้าวผัดอเมริกัน
ฐานยุคมันก็ค่อนข้างบูมเหมือนกันนะมันเป็นอาหารวัยเด็กที่พ่อแม่ซื้อมาให้กินอ่ะเป็นของหรูประเภทหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำอะไรที่มันมีความทรงจำวัยเด็กของเราอยู่ด้วยเราก็เลยเลือกเป็นอเมริกัน
อ๋อคือ อ่ะแล้วนิวอะ
อยู่ทันนะครับ
นิวตอนนี้เด็กกว่าถูกไหม
ครับ25ครับตอนนี้
25ก็ยังทัน
ทันครับ
แล้วตอนเด็กๆเราชอบไหม
จริงๆชอบเพราะว่าอย่างแรกไอตัวที่กินอะมันไม่มีผัก
อ๋อ
ไข่แฮมไก่ไข่ดาวอะไรเงี้ย
ซึ่งอันเนี้ยวันเนี้ยเราจะมาเล่าประวัติว่าข้าวผัดอเมริกันเดี๋ยวถามเบสเลยไปอเมริกามีไหม
ไม่มี
ไม่มีข้าวผัดอเมริกัน
ไม่มีเพราะมันคืออาหารไทยใช่
ญี่ปุ่นมีไหมขนมโตเกียว
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีกล้วยแขกที่อินเดียก็ไม่มีเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีสาระนิดนึงเราจะเท้าความย้อนรอยว่าและข้าวผัดอเมริกันเนี่ยที่อเมริกาไม่มีแล้วมันมีที่มายังไงอะเดี๋ยวใครเล่าเลย
ไม่มี จริงๆถ้าย้อนกลับไปสักยุค50-60 ปีที่แล้วเนาะสมัย GI ก็คือฐาน
GI คือฐานอเมริกัน
อเม ริกันเนี่ยมาตั้งฐานทัพในประเทศไทยในช่วงสงครามเวียดนามเนาะคือในยุคนั้นเนี่ยมันก็จะมีสายการบินถ้าจำไม่ผิดของสายการบินไทยน่าจะใช่ที่เขาทำทัวร์การบินแล้วก็มีสายการบินที่เขาสั่งอาหารเช้าที่เป็น American breakfast เนี่ยเข้ามาแล้วก็ปรากฏว่าเหมือนโดน cancel
ซึ่ง American breakfast ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
ก็จะมีแฮมไข่ดาวไส้กรอกที่เราเห็นนี่เลยครับแล้วก็ketchup ก็คือซอสมะเขือเทศที่เราคุ้นเคยกันเนาะทีนี้พอถูก cancel ปุ๊บเขาก็ไม่รู้ว่าจะเอาวัตถุดิบพวกนี้ไปทำอะไรก็ปรากฏว่าเอาตัว ketchup ผัดกับข้าวแล้วก็โปะด้วยแฮมไข่ดาวเหมือนกันเปี๊ยบเลยก็กลายมาเป็นข้าวผัดอเมริกันจานแรก ที่ทุกคนได้เห็นกันใช่
เห็นไหมมีสาระวันนี้ก็คือจากจะเล่าว่าข้าวผัดอเมริกันเนี่ยมันไม่ได้มาจากอเมริกามันมาจากเมืองไทยนี่แหละจนถึงวันนี้ซึ่งเรียกว่า 50-60 ปีเอาจริงมันก็ค่อนข้างจางหายแล้วเราสองคนเอาเมนูในวัยเด็กกลับมาเปิดร้านถามนิดนึงเราคิดไหมว่ามันจะบูมขนาดนี้
ไม่เคย
ไม่
ไม่เคยคิดเลย
ไม่เคยคิดเพราะว่า
ไม่เคยอยู่ในหัวเลยว่าวันนี้จะแบบคิวยาวมากออนไลน์โซเชียลมีเดียเป็นไวรัลทุกคนลงเรื่องข้าวผัดอเมริกันของที่นี่มันเปิดมากี่ปีแล้วอะ
ถ้านับตั้งแต่ออนไลน์เราเปิดมาครบ1 ปีละ
จาก day one ที่เราทำข้าวผัดอเมริกันขายออกไปเนี่ยเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
ปีเดียว
ปีเดียวปี
ใช่ครับ
แล้วออนไลน์ด้วย
ออนไลน์ด้วย Delivery 100%
แล้วมันมาเป็นออฟไลน์เนี่ยเป็น dine in นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่
วันที่1 กรกฎาคมครับ1
1 กรกฎา
กรกฎาคมที่ผ่านมา
1 กรกฎาคมวันนี้เราอยู่กัน12สิงหา
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราเปิดร้านมาแค่1เดือนกับอีก12วัน
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
แล้วมันเป็นกระแสไปทั้งไวรัลออนไลน์ทั่วไปหมดเลยเลยเหรอ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับไม่กล้าเซลว่าเป็นอย่างนั้นแต่ว่าก็เป็นอย่างนั้นนะครับ
ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันไปขนาดไหน
ไม่เฮ้ยไม่ต้องไม่แน่ใจแล้ววันนี้ข้าวผัดอเมริกันแม่งคือกลายเป็นแบบเทรนด์ใหม่อ่ะอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่านี่คือย่าน happening ที่สุดคือ อารี Neighborhood คือตอนนี้ทุกคนแบบมุ่งหน้ากันมาที่อารีมาเปิดนี่นั่นโน่นและอยู่ดีก็มีร้านข้าวผัดอเมริกันโผล่มาปั้งกลางอารีเลยแล้วเป็นกระแสที่เรียกว่ากลบทุกร้านในอารีณวันนี้ก็คือร้านนี้กระแสแบบโอ้โหเรียกว่าแซงทางโค้งเรารู้ไหมว่ามันเป็นเพราะอะไร
ผมพูดตรงๆเลยผมไม่รู้
ไม่รู้
เพราะว่ามันคืออาหารธรรมดาจานหนึ่งเราขายความเป็นธรรมดาเราขายความเรียบง่ายของมันเฉย
แล้วข้าวผัดอเมริกันที่ Lucky's Hungry เนี่ยนอกจากไข่ดาวแฮมไส้กรอกแบบ original authentic เลยของโบราณเนี่ย
ๆครับ
มีอะไรพิเศษเพิ่มขึ้นมาบ้าง
ที่ร้านก็จะมีเป็นพวกไก่กงฟรีแบบฝรั่งเศสนะครับเป็นปลากระพงกระสือเป็น meatball แบบสวีเดนอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนั้นเลยเหรอ
คือเราแค่รู้สึกว่าทำไมข้าวผัดอเมริกันต้องมีแค่แฮมไข่ดาวไส้กรอก
คือเรารู้สึกว่ามันน้อยไป
ใช่
แต่ข้าวผัดเหมือนเดิมถูกไหม
เหมือนเดิม
มันคือข้าวผัดใส่ซอสมะเขือเทศ
แต่ว่าเป็นซอส homemade ที่เราขึ้นซอสขึ้นมาเอง
ขึ้นซอสเอง
ใช่ไม่ได้ใช้ ketchup มาทำ
เพราะฉะนั้นรสชาติข้าวผัดอเมริกันนี่เหมือนที่อื่นไหม
ก็ไม่เหมือน
เดี๋ยวเราตามสองคนนี้เข้าไปดูในครัวไป และนี่เราอยู่ข้าวผัดอเมริกันที่ไม่มีในอเมริกาเราเริ่มจากจานแรกก่อนเลยจานแรกอันนี้คือคลาสสิกคลาสสิกก็จะมีไข่ดาวแฮมไส้กรอกแล้วก็ไก่ทอดกินแบบเด็กๆนี่เขาใส่ซอสมะเขือเทศ นี่ แล้วนี่แบบเด็กๆดูนะ โอ้โหเป็นไงล่ะ เนี่ยมันกินตอนเด็กๆแล้ว เรามาเริ่มจากตัวคลาสสิกของเขาก่อนเลยแต่เราจะกินแบบสไตล์เผ็ดมากผัดกะเพรานี่ขายของพี่ให้ดูนะ ได้ไหม นี่ กินกับไส้กรอก นี่ให้กล้องดู insert ใกล้ๆพี่ฮะเห็นลูกเกดไหมเห็นไหมครับ เดี๋ยวเรากินกับไส้กรอกแล้วกินกับไก่ ไก่ทอดแล้วก็ตักไข่ดาว นี่เราลองกินกับไข่ดาวไก่ทอด เอานี้แฮม สาเหตุที่รอกินให้ครบทุกอย่างแล้วจะเล่าเพราะว่าอยากจะรู้ว่าคำแรกที่กินแล้วรู้สึกว่ามันแบบลงตัวพอดีกลมกล่อมอ่ะมันคิดเองหรือเปล่าคือเขาอ่ะตั้งใจผัดข้าวผัดอเมริกันตัวข้าวผัดให้มันมีกลิ่น spice มีกลิ่นของซอสที่แบบ homemade ketchup ขึ้นมาเองเพื่อให้เกิดความรู้สึกว่าต้องกินคู่กับสิ่งที่เขาคิดมาแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเรากินข้าวผัดอเมริกันเขาเปล่าๆเราจะรู้สึกว่ามันจืดแต่เมื่อเรากินกับลูกเกด มันจะหวานขึ้นมาพอดีและเมื่อเรากินกับไส้กรอกหรือแฮมแบบนี้ ยิ่งมีไข่ดาว บอกเลยว่าโคตรลงตัวย้อนแบบความรู้สึกถึงแบบตอนเด็กๆที่กินข้าวผัดอเมริกันเลยว่าเหมือนอย่างที่เจ้าของร้านทั้งสองเขาบอกอ่ะเขาอยากให้มันง่ายเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้คิดว่าข้าวผัดอเมริกันเขาจะต้องแบบรสชาติแบบพิสดารหรือว่าพิเศษหรือว่าแบบ fusion modern ให้มันเปลี่ยนไปจากเดิมเขาแค่ผัดข้าวผัดอเมริกันให้มันรสชาติ authentic ดั้งเดิมมีกลิ่น spice บางๆมีกลิ่นซอสมะเขือเทศกินกับลูกเกดแล้วแบบเหมาะกับเด็กอ้วนเลยก็คือไม่ได้มีผักไม่ได้มีถั่วลันเตาไม่ได้มีหัวหอมไม่ได้มีอะไรมาแล้วยิ่งประกอบกับการกินพร้อมกับไส้กรอกแฮมไข่ดาวใส่ซอสนิดนึงกินกับไก่ทอดกรอบๆ texture ตัดกัน contrast ทั้งหมดเรียกว่าเป็นข้าวผัดอเมริกันแบบคลาสสิกที่แบบดีที่สุดที่กินจานหนึ่งเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อนี่คือเมนูที่เขาบอกว่าขายดีที่สุดดูหน้าแล้วเห็นเลยใช่ไหมความอลังการงานสร้างมันมาพร้อมกับ chicken confit นี่ไฟนี่เลยนี่กล้องดู อย่างบึ้มนี่เราก็จะกินนี่พี่ไอ้ดู ไก่แบบโอ้โหนี่ดูดิ นี่มาอย่างนี้เลยแล้วนี่คือเอามาให้กินกับข้าวผัดอเมริกัน โอ้โหไก่อร่อยมากส่วนจานนี้พิเศษกว่าจานนี้คือมันมีเบคอนติดมาแล้วไส้กรอกนี้ไม่เหมือนจานเมื่อกี้ด้วยนะไส้กรอกนี้มีอะไรเอาดู ไส้กรอกชีสไหมติดไหมไส้กรอกชีส เบคอน เอาจริงไม่แปลกใจเลยทำไมนี่เป็น best seller ทำไก่แบบ confit อร่อยเหมือนร้านอาหารแบบร้านอาหารฝรั่งเศสอะแล้วมันวางอยู่ข้างจานที่แบบมีข้าวผัดอเมริกันมาแบบบึ้มบึ้มมีเบคอนมีไส้กรอกชีสมีแฮมมีไข่ดาวอ่ะอันนี้คือแบบ next level ของข้าวผัดอเมริกันไปแล้วและ สุดท้ายเราต้องกินครบ3เมนูเขาบอกมีแบบฝรั่งเศสนะใส่ chicken confit แล้วก็มีนี่ meatball แบบอ่ะใครเป็นแฟนอีเกียรู้อยู่แล้ว สไตล์ไหนแบบสวีเดนมาเลยเป็น meatball ใส่ berry sauce ซึ่งอันนี้เราอยากรู้ว่ามันจะเข้ากับข้าวผัดอเมริกันจริงหรือไม่เราจะลองอันนี้เราหลบแฮมกับเบคอนตรงไปก่อนเพราะว่าเราลองไปแล้วเมื่อกี้ขอชิมซอสก่อนนะ โอ้ ไอ้นี่นะ เราลอง meatball เปล่าๆกันก่อน ไม่ธรรมดา เพราะว่า berry sauce มันคือแบบเข้ามาหวานเลยอะแต่เราอยากรู้มันจะกินกับข้าวผัดอเมริกันได้จริงๆหรือเปล่า เอาจริงร้านนี้แบบถูกใจเด็กอ้วนแหละซึ่งก็มีเหมือนกันมีเบคอนมีไส้กรอกไข่ดาวเขาคิดมันเป็นอย่างดีมากเลยนะที่จะ balance รสชาติระหว่างข้าวผัดอเมริกันกับท็อปปิ้งที่อยู่รอบๆทั้งหมดอ่ะ มันต้องกินรวมกันท็อปปิ้งอันนี้กับข้าวทีนึงท็อปปิ้งนี่กับข้าวทีนึงท็อปปิ้งนี่กับข้าวทีนึงกินรวมกันไปรวมกันไปแล้วมันจะได้ balance ของรสชาติที่ในแต่ละคำในการสั่ง1ครั้ง1เมนูเนี่ยมันก็จะได้ความหลากหลายกินข้าวผัดอเมริกันกับไส้กรอกรู้สึกแบบนึงกินข้าวผัดอเมริกันกับไข่ดาวแฮมรู้สึกแบบนึงกินไก่ทอดรู้สึกแบบนึงหรือจะกินอันนี้รวมกันนี้1 2 3เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าเป็นการกินข้าวที่สนุกมากที่กว่าราคานะ100 กว่าบาทแล้วเครื่องแบบอักๆแน่นๆขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยที่ว่าเปิดมาปุ๊บโหเป็นกระแสทันทีแล้วก่อนจะจากกันไปวันนี้นี่ <laughs> เขามีฝากร้านใน compound ของเขาในบริเวณเดียวกันชั้นล่างตรงนี้ของอารีซอย3เนี่ยนอกจากข้าวผัดอเมริกัน Lucky's Hungry เขามีอีกแบรนด์นึงเป็นแบรนด์ข้าวเหนียวมะม่วงก่อนหน้านี้ช่วงโควิดเขายังไม่มีหน้าร้านออนไลน์ของเขายอดสั่งจองข้าวเหนียวมะม่วงรอคิวยาว2เดือนเขาเลยบอกว่าอยากให้เราพิสูจน์นิดนึงว่าข้าวเหนียวมะม่วง2เดือนเป็นยังไงนี่ กะทิราดตรงนี้ กะทิเขาแบบเหมือนกับเข้มข้นนิดนึงเนาะ นี่ข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะเรา ลากันด้วยขนมหวาน ข้าวเหนียวอะไรเนี่ยข้าวเหนียวอร่อยมากและนี่ก็คือแทนแทนกับตำนานข้าวผัดอเมริกันว่าประวัติศาสตร์มีความยังไงเรามาแบบแนวมีสาระเลยวันนี้แล้วนี่เราอยู่กับ Lucky's Hungry ร้านข้าวผัดอเมริกันที่กำลังมาแรงเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ทุกวันนี้เพราะฉะนั้นใครที่อยากมาลองอ่ะกดสั่ง Delivery ได้หรือมาที่นี่ซอยอารีอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ iTAN TV สวัสดีลาก่อนสวัสดีครับ สนใจโฆษณาติดต่อ 089 565 4242